กรมสวัสดิการและคุ้มครอง
วันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ลูกจ้างสถานประกอบกิจการประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง มาพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อขอคำปรึกษา กรณีกำลังจะถูกเลิกจ้าง พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาและชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และขั้นตอนการดำเนินการให้แก่ลูกจ้างจนลูกจ้างเข้าใจดีแล้ว เวลา 11 นาฬิกา ผู้แทนนายจ้างประเภทกิจการก่อสร้าง เข้าพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อส่งมอบเอกสารการชำระเงินค่าปรับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541
เวลา 14:30 น.ผู้แทนนายจ้างสถานประกอบกิจการประเภทกิจการผลิตดินขาว มาพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อขอคำปรึกษา กรณีลูกจ้างขาดงาน พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาและชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จนผู้แทนนายจ้างทราบและเข้าใจดีแล้ว เวลา 15:20 น.ผู้แทนนายจ้างสถานประกอบกิจการประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง มาพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อขอคำปรึกษา กรณีผู้รับเหมาชั้นต้นไม่จ่ายเงินค่าจ้าง พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาและชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง จนผู้แทนนายจ้างทราบและเข้าใจดีแล้ว
วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ลูกจ้างประเภทกิจการจำหน่ายเนื้อสัตว์แปรรูป เข้าพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อยื่นปรึกษาและยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างค้างจ่ายเงินค่าล่วงเวลา และค่าจ้างในวันหยุด พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการบันทึกข้อเท็จจริง และจะดำเนินการตามขั้นตอนในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
วันพุธที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.ลูกจ้างสถานประกอบกิจการประเภทกิจการตัดเย็บเสื้อผ้า สถานที่ทำงานจังหวัดสมุทรปราการ จำนวน 1 ราย มาพบพนักงานตรวจแรงงานเพื่อรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการแล้ว พนักงานตรวจแรงงานได้ตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้อง และได้มอบเช็คธนาคารให้กับลูกจ้าง
ในเวลา 10:45 น.ถึง 11:45 น.นางสาวจุฑามาศ มาลือศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายชินพันธ์ ตันติพานิช นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรในการบรรยาย หัวข้อการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แก่อาสาสมัครแรงงาน โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดอุตรดิตถ์ หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมของชมรมอาสาสมัครแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้จัดการอบรม เวลา 13:30 น.นางสาวจุฑามาศ มาลือศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดอุตรดิตถ์ และศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านโปรแกรมระบบซูม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสหวิทย์ อภิชัยวิศรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นางสาวจุฑามาศ มาลือศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายกมลพันธ์ แก้วดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นายชินพันธ์ ตันติพานิช นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายปรเมศ เรืองคำ นักวิชาการแรงงาน และนายทัชพล เมืองเกาะ นักวิชาการแรงงาน บูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุตรดิตถ์และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอพิชัย พร้อมกำลังพลกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอพิชัย สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตามภารกิจโครงการโรงงานสีขาวประจำปี 2565 ในเขตพื้นที่ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ประเภทกิจการรับซื้อข้าวเปลือกและแปรรูป ลูกจ้างที่ผ่านตรวจจำนวน 62 คน ผลการตรวจเป็นลบปกติ 61 คน ผลการตรวจเป็นบวกใช้สารเสพติด 1 คน โดยลูกจ้างยอมรับว่าใช้สารเสพติดมาจริง และยินยอมเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยสมัครใจ ณ โรงพยาบาลพิชัย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ในเวลาเดียวกันนั้น ลูกจ้างประเภทกิจการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ มาพบพนักงานตรวจแรงงาน เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง เพิ่มเติมเป็นครั้งที่ 2 พนักงานตรวจแรงงานได้บันทึกข้อเท็จจริง เรียบร้อยแล้ว และจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในเวลา 14:30 น.นายจ้างพร้อมด้วยลูกจ้างสถานประกอบกิจการก่อสร้าง ขอคำปรึกษากรณีคู่สัญญาค้างจ่ายเงินตามงวดงานของสัญญา ณ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ พนักงานตรวจแรงงานจึงเข้าชี้แจงข้อกฎหมาย ประกอบข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องให้กับนายจ้าง ลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ จะดำเนินการให้นายจ้างใช้สิทธิต่อสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไป เวลา 10:09 น.นางสาวจุฑามาศ มาลือศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในกระทรวง และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2564 เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ทอดกฐินในพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไป ณ พระวิหารหลวง วัดพระแท่นศิลาอาสน์ พระอารามหลวง ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีดร.จักรินทร์ วงศ์เบญจรัตน์ ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทนครชัยแอร์จำกัด เป็นประธานในพิธี วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นางสาวจุฑามาศ มาลือศรี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัด ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปี 2564 ณ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยในพิธีดังกล่าว มีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการนำถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ในปี 2564
ติดต่อปรึกษาปัญหาด้านแรงงานได้ที่ช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของเราด้วยนะคะ